คุยกันถึงไหนแล้วจ๊ะ เมื่อวันพฤหัส ไม่เจอกันสามวันลืมมาแล้ว ถ้าเรามาทบทวนกันนิดหนึ่ง เราคุยกันเรื่อง ผู้ที่รักการปฏิบัติธรรม จะมีมูลค่าอยู่ในตัวจ้ะ อย่างน้อยเท่าไหร่จ๊ะ อย่างน้อย ร้อยบาท ใช่ไหม ใช่ปะ ไม่ใช่แล้วเท่าไหร่เอ่ย ร้อยล้านเออ มีมูลค่าอยู่ในตัว ร้อยล้าน แต่แม้จะมีมูลค่าอยู่ในตัว ก็ตาม ก็ไม่แน่ว่า จะสามารถเอาสิ่งที่มีมูลค่าอยู่ในตัวเนี่ย มาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หรือเปล่า ผู้ที่มีมูลค่าอยู่ในตัว มีคุณค่าอยู่ในตัว จะเอาสิ่งนั้นนำมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ย ต้องมีองค์ประกอบอีกอย่างน้อยก็สี่ข้อนะจ๊ะ ข้อที่หนึ่งคือต้อง มีครูนี่ ท่านเรียกว่าสัปปุริ สังเสวะ สองต้อง ฟังคำสอนของครูนี่ เรียกว่าสัทธรรมสวนะ และสี่ต้องรู้จัก พิจารณาไตร่ตรอง คำสอนของครูด้วยท่านเรียกว่า โยนิโสมนสิการ และข้อสุดท้ายคือ เมื่อพิจารณาดีแล้ว ก็เอาสิ่งที่พิจารณาดีแล้วนั่นแหละมาปฏิบัติ ท่านเรียกว่า ธัมมานุธัมมปฏิปตินี่ สี่ข้อนะจ๊ะ สัปปุริสังเสวะสัทธัมมสวนะโยนิโสมนสิการะสัทธัมอาธัมมานุธัมมปฏิปติสี่ข้อ เราอธิบายไปแล้วสามข้อเนาะ อธิบายซะยืดยาวเลยสามข้อ วันนี้มาข้อที่สี่ ธัมมานุธัมมปฏิปติ แปลว่าปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม มีสองนัยยะนะจ๊ะ นัยยะแรกคือ ประเมินคุณธรรมในตัวเราอะ ว่าคุณธรรมในตัวเรา มีแค่ไหน ประเมินอะไรบ้าง ก็ประเมินความบริสุทธิ์จำได้ไหม ปัญญาและกรุณาในตัวเรา ประเมินว่า เรา มีคุณธรรมในตัวขนาดไหน เหมาะกับที่จะ ทำความดีได้แค่ไหนนี่ ถ้าทำน้อยไปก็ไม่พอมือ ถ้าทำมากไปก็เกินกำลัง ต้องพอดีพอดี อันนี้นัยยะที่หนึ่งนะ ส่วนนัยยะที่สอง ไม่รู้ สัปดาห์นี้จะได้พูดหรือเปล่า เพราะแค่นัยยะแรกก็น่าจะยาวอยู่ <laughs> คือประเมินคุณธรรมในตัวเรา ยกตัวอย่าง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนที่ท่านยังเป็นสุเมธดาบส เคยได้ยินไหมเคยได้ยินเรื่องราวการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมจ๊ะ หลังจากที่ท่านสร้างบารมีมาแล้วสิบหกอสงไขย ท่านก็เกิดเป็นสุเมธดาบส แล้วก็ไปเจอกับพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนามว่าพระตีปังกรพุทธเจ้า เจอกัน พอเจอปุ๊บ สุเมธดาบส ประเมินตัวเองนะ ประเมินตัวเองว่า หากเรา จะเป็นพระอรหันต์ในวันนี้ก็เป็นได้ อ่า แค่ฟังธรรมไม่กี่วรรค น่าจะไม่เกินบทน่าจะไม่เกินสี่วรรค ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ยังจำได้ไหมเรื่องฟังธรรมเรื่องวรรคเนี่ย พระสารีบุตรฟังกี่วรรคนะ สองวรรคก็เป็น โสดาบันส่วนพระโมคคัลลานะฟังกี่วรรคจ๊ะ สี่วรรค สุเมธดาบสถ้าเราจะเป็นพระอรหันต์นี่นะแค่ฟังธรรมจากพระทีปังกรพุทธเจ้าเลยนะ แค่สี่วรรค ไม่เกินไม่เกินบทอ่ะ ก็เป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ <laughs> ระดับเราเนี่ยนะ ระดับเราเนี่ยนะ บารมีขนาดเราเนี่ยนะ สร้างบารมีมาสิบหกอสงไขย มีหรือจะเป็นแค่พระอรหันต์ธรรมดานะ นี่ อย่างเราหรือนี่ ต้องเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนี่ นี่ประเมิน ประเมินคุณธรรมตัวเองเนี่ย อันนี้ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย อีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นตัวอย่างของ พระราชาองค์ที่ออกบวชรู้จักไหม รู้จักไหมใคร ใครรู้จักบ้าง ใครไม่รู้จัก ใครไม่รู้จักก็ไปถามคนที่รู้จัก <laughs> กับมหาเสนาบดี พระราชาองค์ที่ออกบวชออกบวชก่อน ส่วนมหาเสนาบดี บวชที่หลัง หลังจากได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมจากพระราชาองค์ที่ออกบวชแล้ว ก็มาประเมินตัวเองว่า เรา จะ แบ่งเบาภาระให้ พระราชาองค์ที่ออกบวชได้อย่างไร ก็พิจารณาดูแล้วว่าภารกิจหลักๆของพระราชาองค์ที่ออกบวชนั้นมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือ ทำวิชาปราบมาร เรื่องที่สองคือ เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก มีสองภารกิจหลักๆมหาเสนาบดีก็ พิจารณาไตร่ตรองดูคุณธรรมของตัวเองแล้วก็ ตัดสินใจได้เลยว่า เรื่องการทำวิชาปราบมารนั้น ต้องให้พระราชาองค์ที่ออกบวชเท่านั้นทำ <laughs> ท่านทำไม่ได้ สิ่งที่ท่านจะทำได้ หรือที่จะแบ่งเบาภาระของพระราชาองค์ที่ออกบวชได้ก็คือ ช่วยท่านเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก แล้วท่านก็ไปรับอาสา จากพระราชาองค์ที่ออกบวชเลยว่า ข้าพเจ้าขอรับภาระนี้แทน เพื่อที่จะให้พระราชาองค์ที่ออกบวชนั้นสามารถ ทำวิชาได้อย่างเต็มที่โดยที่ ไม่ต้องกังวล นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะของการ ประเมินตัวเอง ประเมินตัวเอง ทำได้แค่ไหน มีตัวอย่างหนึ่ง แต่ตัวอย่างนี้ยาวนะ วันนี้คงไม่จบ <laughs> ยาว อาทิตย์นี้จบไหมก็ไม่รู้ แต่ยาว เป็นเรื่องราวสมัยพุทธันดรที่แล้ว พุทธันดรที่แล้ว เป็นยุคที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่ากัสสปะบังเกิดขึ้น คือพระพุทธเจ้าไม่ได้มีพระองค์เดียวนะ มีนับไม่ถ้วน ในอดีตที่ผ่านมาก็มากมากขนาดไหน มากขนาดมากกว่า เมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ คำนี้เนี่ย มากกว่าเม็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ มีบันทึกอยู่ในวรรณกรรมเรื่อง ราชาธิราช เคยได้ยินไหม เคยได้ยินไหมจ๊ะ ใคร ที่ห้าสิบปีขึ้นไปนี่นะ จะได้ยินเนี่ย เรื่องมกโทอ่ะ เคยเรียนไหม เคยเรียนไหมมกโท มกโทนะเคยเรียนนะอืม ใครตอบมานะเนี่ย โอ้โห พี่เลอศักดิ์ตอบมา มกโท มีอยู่ในนั้นนะ และกัปของเราจะมีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นห้าพระองค์นะ ห้าพระองค์ มีพระนามว่ากกุสันทะ โกนาคมนะ กัสสปะสมณะโคดมและศรีอริยเมตไตร ห้าพระองค์ ตอนนี้บังเกิดขึ้นแล้ว สี่พระองค์ องค์ที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นองค์ที่ สามนะ องค์ที่สามพระกัสสปะพุทธเจ้า หลวงพี่ชอบองค์นี้อยู่สองเรื่องนะ พระกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ย ชอบอยู่สองเรื่อง คือไม่จะเรียกว่าชอบดีไหมประทับใจ หรือชอบดีเนาะ ประทับใจหรือชอบประมาณนี้นะสองเรื่อง ชอบมากๆกับสองเรื่องนะ เรื่องที่หนึ่ง คือท่าน ออกบวชด้วยปราสาทนะ โอ้เขาท่าดีจัง ของเราพระสมณโคดม ออกบวชด้วย ม้าใช่ไหม พระพุทธเจ้าบางองค์ออกบวชด้วยม้าอย่าง องค์ปัจจุบันเนี่ยพระสมณโคดมเนี่ย บางพระองค์ออกบวชด้วยช้างก็มีนะ ประทับช้าง บางพระองค์ ไปด้วยวอก็มี เออนั่งวอไปมีคนแบกหามวอไป บางพระองค์ไปด้วยรถก็มีรถม้า บางพระองค์เดินก็มี เอ๊ะ เดิน เดินออกบวช <laughs> เดินยังไงเนี่ย คือ คือวังกับพระราชยานมาติดกันน่ะ พอคิดจะออกบวชก็เดินเลย เดินจากวังไปราชยานเลยประมาณนั้น แต่พระกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ย ออกบวชด้วยปราสาทนะ ออกบวชด้วยปราสาท คือพอคิดจะบวชปุ๊บ นั่งอยู่ในปราสาทนี่เนาะ ปราสาทนี่ลอยเลยอะลอย ลอยเลย ลอยไปไหน ลอยไปไหน ใครเดาถูกบ้าง ลอยมาเขาแก้วหรือเปล่า ไม่ใช่นะ <laughs> ลอยไปที่ ต้นไม้ตรัสรู้ธรรมอ่า ต้นไม้ตรัสรู้ธรรมของพระกัสสปะพุทธเจ้าคือต้น ใครตอบได้มั้งเนี่ย ใครตอบได้มั้ง ใครตอบได้มั้ง เฉลยดีกว่า เงียบกันหมด <laughs> ต้นตรัสรู้ธรรมของพระกัสสปะพุทธเจ้าคือต้นไทร ต้นไทร ส่วนของเราองค์ปัจจุบันคือต้น อสัตตพฤกษ์ คือต้นไม้ตรัสรู้ธรรมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็ตามนะ จะเรียกว่าต้นโพหมด แต่โพชนิดไหน ขององค์ปัจจุบันเนี่ย โพ อสัตตพฤกษ์ แต่ยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ยโพคือไทรต้นไทร ลอยไป ที่ต้นไม้ตรัสรู้ธรรม แล้วก็ ครอบอ๋อ ครอบเลยครอบต้นไทรอ่ะเออครอบเลย ครอบได้ไงอ่ะ คือกายคือปราสาทนี่เป็นปราสาทเป็นปราสาทเป็นนะไม่ใช่ปราสาทตายนะ ปราสาทเป็นเป็นปราสาทกายสิทธิ์ เอ๊ยยังไง เหมือน คล้ายๆวิมานของเทวดานะคือมันย่อได้ขยายได้นะ ถ้าคนมาเยอะก็ขยาย ถ้าคนมาน้อยก็ย่อแบบพอดีพอดีอ่ะ ไม่เหมือนศาลาของเมืองมนุษย์นี่เป็น แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นของตายนะ คือคนมาเยอะก็ไม่ขยายคนมาน้อยก็ไม่ย่ออยู่อย่างนั้นเนี่ย <laughs> แต่นี่เป็น โอ้ดีจังเลย แล้วก็นั่งอยู่ใต้ต้นไทรนะ ต้นไทรก็อยู่ในปราสาทอีกทีเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยเนี่ย แล้วก็เขาบันทึกไว้นิดหนึ่งนะ เป็นความอาภัพของผู้ที่เกิดเป็นผู้หญิง ก็คือว่า พอไปถึงที่ไม้ตรัสรู้ธรรมเนี่ยนะ คือตอนลอยเนี่ยลอยไปหมดนะ ทั้งท่านด้วยทั้งบริวารทั้งข้าทาสราชบริพาร ลอยไปหมดเลย แต่พอถึงที่ประทับ ปุ๊บ เนี่ยถึงที่ไม้ตรัสรู้ธรรมเนี่ยนะ ผู้ที่อยู่ในปราสาท ได้คือผู้ชายอย่างเดียว <laughs> ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ ต้องออกจากปราสาทไปก่อนนี่ อันนี้ประทับใจเรื่องที่หนึ่ง ออกบวชด้วยปราสาท เรื่องที่สองคือ ท่านปรารภความเพียรนะนั่งสมาธิเนี่ย แค่เจ็ดวันเองอะ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ของเรากี่ปีจ๊ะ หกปี และยังเป็นทุกขกิริยาอีก แต่ของพระกัสสปะพุทธเจ้านี่เจ็ดวันนะ เจ็ดวัน โอ้ดีจังเลยเจ็ดวันเองอะ เจ็ดวันเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่ แล้วก็ที่เป็นอย่างพระกัสสปะพุทธเจ้าก็มีนะจำชื่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวหาโอกาสไปค้นอีกทีหนึ่ง คล้ายๆกันน่ะคือออกบวชด้วยปราสาทเหมือนกัน ปรารภความเพียรแค่เจ็ดวัน นี่แต่ที่ประทับใจเพราะว่า อยู่ใกล้ๆกันนะมันอยู่ในกับเดียวกันเนี่ย ไม่รู้สร้างบุญอะไรมา หาเล่านิดหน่อย มาถึงตอนที่มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระองค์กับพระภิกษุ สองหมื่นรูป เสด็จ ธรรมจาริกมีธรรมยาตรา จากที่ไหนก็ไม่รู้แหละมายังกรุงพาราณสีนี่ สองหมื่นรูป ชาวเมืองกรุงพาราณสีก็ โอ้เนื้อนาบุญประเสริฐมาแล้ว ก็ จัดการดูแลต้อนรับเลี้ยงดู ดูแลถวายทานท่านอย่างดีเลย พอถวายทานเสร็จปุ๊บ พระกัสสปะพุทธเจ้าท่านก็แสดงธรรม แสดงธรรม อ่าแสดงธรรมแล้วนะ แสดงธรรมว่า ผู้ใด ไม่ทำทานด้วยตัวเอง และไม่ชักชวนผู้อื่นทำผู้นั้น ย่อมขัดสนด้วย สมบัติและ บริวาร ผู้ใด ทำทานด้วยตัวเอง แต่ไม่ชักชวนผู้อื่น ผู้นั้น จะสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติ แต่ ขัดสนเรื่องบริวาร ผู้ใด มิได้ทำทานด้วยตัวเอง แต่ชักชวนผู้อื่นทำ ผู้นั้น ย่อม ยากจนขัดสนด้วยทรัพย์แต่ มีบริวารเยอะ มีพวกพ้องบริวารเยอะ ส่วนผู้ใด ทั้งทำทานด้วยตัวเองด้วย และชักชวนผู้อื่นด้วยผู้นั้น ย่อมสมบูรณ์ด้วยทั้ง โภคทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติ ก็มีคนสี่ประเภทน่ะคือ จนทรัพย์จนเพื่อน ไหม รวยทรัพย์จนเพื่อน อะไร จนทรัพย์รวยเพื่อนและ รวยทั้งทรัพย์รวยทั้งเพื่อนสี่ประเภท พอแสดงธรรมจบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ วันพรุ่งนี้มาต่อ <laughs> ทุ่มหนึ่งแล้วใช่ไหม ก็บอกแล้วว่าไม่จบนะ ไม่รู้อาทิตย์นี้จะจบหรือเปล่า เอาละสำหรับคืนนี้เราก็ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยจ้า